これはきっと終わりじゃなくて始まりへと向かう
อากาศสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ผมกลับมาอีกแล้วในเกม Vanguard Zero นั่นเองนะครับก็อยู่กับการรีวิวน้องการ์ดหอคอย Will+Dress ใหม่นะครับก็รอบนี้ก็จะเป็นของน้องอูราลาระนั่นเองเนาะก็การ์ดที่เราจะมานะครับรีวิวในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นแกนมาร์แห่งเสียงเรียนอนะครับก็ clan ที่เราเจอในคลิปนี้เนาะก็จะเป็น Dimension Police นั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นสาย Indie Man เนาะนะครับสำหรับฝั่งตรงข้ามอ่าโอเค ก็สำหรับเรียนอเนี่ยถามว่ามีการโดนปรับเปลี่ยน skill บ้างไหม อันนี้คือผมไม่รู้นะครับว่า skill ของจริงอ่ะคือมันเป็นยังไงนะครับ แต่ถ้าท่านผู้ชมรู้นะครับท่านผู้ชมก็ช่วยบอกผมหน่อยนะ ว่า skill มันมีการโดนปรับเปลี่ยนอะไรบ้างไหมนะครับอ่าโอเค เดี๋ยวคอซื้อคูปต้องไปเนาะอ่ะ Vanguard ตีไป <laughs> trigger ถ้าโอเคส่งพลังให้กับ Vanguard นะครับ อ่าก็ clan ที่ผมเล่นกับอ่าเรียนอเนี่ยก็จะเป็นเนโอเนต้านะครับ เพราะว่าเนโอเนต้าคือมันเหมาะสมสุดแล้วนะครับท่านผู้ชมครับสำหรับการเล่นกับเรียนอเนาะซึ่งถ้า clan อื่นเนี่ยคือผมมองว่าคือมันไม่ค่อยที่จะโอเคสักเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชมนะผมก็เลยอามารีวิวในเนโอเนต้าเนาะนะครับผมอ่าโอเคฝั่งตรงข้ามก็ ride เป็นตัวนี้มาเนาะอ่าตีมา อ่า ไม่มี trigger นะครับสำหรับฝั่งตรงข้ามเนาะ อ่าโอเคฝั่งเราก็ไม่มีเช่นกันนะครับ ซึ่งส่วนของเรียนอเนี่ยมันจะมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะบอกให้ฟังเนาะ อ่า skill The Hunsto ซึ่งเดี๋ยวผมจะเก็บทูเรียไปเนาะ อ่าเซโยไลโดซึ่งอ่าส่วนของ skill ของเรียนอเนี่ยคือถ้าสมมุติซื้อคูปนะครับมันไม่ขึ้นมือหรือว่าไม่อยู่ในสนามนะครับอันนี้คือจะเป็นข้อเสียของเรียนอและนะครับเพราะว่าอ่า skill ของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะใช้ยากอยู่เหมือนกันนะครับนะ สำหรับเรียนอเนาะ อ่าโอเคไม่มี trigger นะครับท่านผู้ชม ด้วยอ่าเหตุผลแรกเลยก็คือเรื่องของ trigger นะครับ trigger ที่ผมใส่ใน list นี้เนี่ยคือผมใส่เป็นดอเก้านะครับ อ่าดูฝั่งตรงข้ามก่อนนะอ่าโอเคซึ่งผมใส่ดอเก้าครับซึ่งการใส่ดอเก้าเนี่ยคือตอนแรกผมอ่ะจะไปใส่ดอห้าแล้วก็ใส่เป็น stand สี่นะครับซึ่งอ่าผมก็ลองไปทดสอบกับคนตัดต่อมาแล้วสรุปก็คือไม่ work นะครับนะอืมเพราะว่าอ่าไม่งั้น skill ของเรียนอเนี่ยมันก็จะทำงานไม่เต็มประสิทธิภาพครับท่านผู้ชมอ่าโอเคก็ฝั่งตรงข้ามก็ตีมาเนาะ อ่า heal trigger นะครับ โอเค ฝั่งตรงข้ามก็ได้แค่
ダメージ
heal trigger เนาะ อ่ะ พี จี ตอนนี้เราไปสองใบแล้วนะครับ แย่ละ
スタンドアンドドロー。
อ่า stand up เดินตัวล่อ อ่า ride เป็น โอเคนะครับ เราจะไม่ใช้เนาะ อ่า ride
ライド。スキル発動。
อ่า เอาออกไปแล้วก็ call ตัวนี้ลงมานะครับ
スペリオルコール。
อ่า อ่า stride เราจะ stride ดีไหมซึ่ง อ่า อ่า โอเค เราจะ stride ก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะ stride เป็นตัวนี้เนาะ
ジェネトジェネレーション。
อ่า โอ้ heal trigger ขึ้นมือดีดี เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ อ่า โอเค เดี๋ยวเราจะ call ตัวนี้ลงมาตรงนี้นะครับ
コール。
อ่ะ แล้วก็ call ตัวนี้เนาะลงมาตรงนี้ อ่า ใช้ skill
ジェネレーションブレイク。
เอาตัวนี้กลับเข้าใต้ deck นะครับ แล้วก็ อ่ะ ตัวนี้นะครับ อ่า โอเค กด battle เลย โจมตีใส่ rear guard ไปเนาะ
リアガードにアタック。
อ่ะ ตีใส่ rear guard ไป
アタック。
การ์ดบนมือไม่ค่อยเต็มใจเลยนะครับท่านผู้ชม อ่า โอเค ตีใส่ vanguard ไป
ヴァンガードにアタック。
Second check
セカンドチェック。
มี trigger ไหม
サードチェック。
ขอบคุณมาก <laughs> draw trigger ไปไหนหมดวะ <laughs> นะครับ อ่ะ โอเค ก็เดี๋ยว call ตัวนี้นะครับ ลงมาตรงนี้เนาะ
スペリオルコール。
อ่า โอเคนะครับ ก็จะประมาณนี้เนาะนะครับสำหรับ turn นี้เนาะ ก็เอ่อคือเราเนี่ยค่อนข้างที่จะสุ่มเสี่ยงนิดนึงนะครับสำหรับการแพ้เนาะ ซึ่งเอ่อ heal trigger ใบเดียวนะครับ ที่อยู่บนมือเนาะ อ่า ฝั่งตรงข้ามก็ stride เป็นตัวนี้มานะครับ ซึ่งเอ่อการ์ดบนมือฝั่งตรงข้ามเนี่ยต้องมีการ์ดป้องกันหนึ่งใบนะ จากที่ผมสังเกตโอเค ฝั่งตรงข้ามมีการ์ดป้องกันหนึ่งใบจริงด้วยนะครับ อ่ะ ฝั่งตรงข้ามก็ตีมาเนาะ กระตุกกระตุก <laughs> นะครับท่านผู้ชม Second check มี trigger ไหม <laughs> อวยอวยฝั่งตรงข้ามแหละนะ <laughs> บางทีอะ <laughs> ฝั่งเรานี้อวยบ้างเถอะ <laughs> จริงๆนะครับ อ่ะโอเคก็ฝั่งตรงข้ามก็ตีมาแค่นี้นะครับ
スタンドアンドドロー。
อ่ะ <laughs> โอเคอ่ะ โอเคครับ ride เป็น
ライド。
อ่า เป็นการ Persona Ride นะครับ
スキル発動。
อ่า โอ้โห <laughs> ไม่มีอะไรที่จะพูดจริงๆนะเนี่ย อ่า โอเค skill
スキル発動。
อ๋อ <laughs> ทูเลีย อ่ะ คอลงไปเลย คอลงไปพี่ ไป
ベリアルコール。
อ่ะ แล้วก็ คอลงมาอีกใบหนึ่ง
お願い。
ไม่มีอะไรที่จะพูดจริงๆนะท่านผู้ชมครับ อ่ะ โอเค กด battle เลย Vanguard ตีไป
ヴァンガードにアタック。
อ่า skill The Hanso ซึ่งเดี๋ยวเอา เดี๋ยวเราจะเอา heal trigger ลงไปนะครับ คือมือดีๆนะ heal trigger เนี่ย อ่า อ่า โอ้โห ดูเด้ง อ่า เรียบร้อยครับ
ファーストチェケット、
อ่า draw trigger ฮะ
ドロートリガー。
อ่า ส่งพลังให้กับทูเรียตัวนี้เนาะ
セカンドチェック、
ซาโตชิคืออ่าโอเค ไม่มี trigger นะครับ
ダメージチェック。
อ่า
スキル発動。
stand สองตัวนี้ขึ้นมา อ่า แล้วก็ อ่า ตีใส่ไปเลย
ダメージチェック。
อ่า แล้วก็ตีใส่ไปด้านนี้
ヴァンガードにアタック。
Perfect Guard นั่นไงแล้ว โอเคนะครับ ก็การตีของเราก็จะตีแค่นี้นะครับ ซึ่ง turn หน้าเนี่ยเราก็สามารถจบเกมฝั่งตรงข้ามเขาได้แล้วนะครับ โอเค ฝั่งตรงข้ามก็ไม่มี stride เนาะ อ่า อ่า draw trigger นะครับ ฝั่งตรงข้าม พี จี จะขึ้นมือไหมนะ critical trigger นะครับ เรามีการป้องกันอยู่นะ ไม่ต้องห่วงนะครับ อ่า rest การ์ดสี่ใบ แล้วก็ stand van อ่า Vanguard ตีมา ได้ trigger ไหมล่ะ โอเคนะครับ ไม่ได้ trigger เนาะ อ่า heal guard อ่า โอเค
スタンドアンドドロー。
เอ่อ turn นี้เราจะไม่ stride นะครับ อ่า ใช้ skill ของตัวนี้เหมือนเดิมนะครับผม
スキル発動。
อ่า ขึ้นมือ <laughs> คือผมแบบ นะ ไม่มีอะไรที่จะพูดจริงๆนะครับท่านผู้ชม <laughs> ขึ้นมือได้แบบ
お願い。
อ่า ใช้ skill ของซือคูปนะครับ อ่า โอเค กด battle เลย Vanguard ตีไป
ヴァンガードにアタック。
อ่า ทิ้ง ตัวนี้ลงไปเนาะ อ่า โอ้โห heal trigger ขึ้นมือดีสุดๆ อ่า โอเค
ファーストゲット、
อ่า draw trigger นะครับ
ドロー
ส่งพลังให้กับ ตัวนี้ ใบที่สองฮะ อ่า draw trigger ครับ อ่า ส่งพลังให้กับตัวนี้เนาะ ใบที่สาม
サードチェック。
อ่า ไม่มี trigger อ่า จบเกม
ダメージチェック。
おかわりしちゃう？
อ่านะครับ อันนี้คือการรีวิวเนาะการ์ดหอคอย Will Dress ใหม่นะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นของน้องอูลาลาละเนาะถามว่าเก่งไหมส่วนตัวคิดว่ามันก็เก่งนะครับ แต่ว่าเก่งในขั้นระดับกลางๆพอนะครับ เพราะว่าอ่า skill ของเรียนอเนี่ยคือผมมองว่าถ้าซื้อคุปไม่ขึ้นมือ อันนี้ก็จะลำบากเราแล้วนะครับท่านผู้ชม เพราะว่า skill ของซือคูปเนี่ยคือมันค่อนข้างที่จะสำคัญมากๆนะครับในการเล่นกับเรียนอเนาะถ้าซือคูปไม่ขึ้นมือนะครับเรียนอเนี่ยก็จะเล่นลำบากอย่างมากๆเลยนะครับท่านผู้ชมครับนะอ่าแล้วก็ส่วนของ skill ของเรียนอเนี่ยมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งตรงที่ว่า คือเราต้องทิ้งการ์ดบนมือนะครับนะถ้าสมมุติการ์ดบนมือเราน้อย อันนี้แหละก็คือจะเป็นปัญหาของเราแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับอ่ะโอเค ส่วนของข้อดีของเรียนอเนี่ยคือผมมองว่าน่าจะเป็นเรื่องของการเอ่อ เอ่อนะครับก็ <laughs> คือผมอยากจะบอกว่าผมคิดไม่ออกเลยอะส่วนของข้อดีของเรียนอเนี่ยส่วนของ list แนะนำมีไหมมีนะครับ <laughs> เดี๋ยวท่านผู้ชมไปดูที่คนตัดต่อเอาเลยนะครับท่านผู้ชมครับป่า let's go